เดี๋ยวให้ดูหน้าท้องก่อน นี่ หน้าท้องแบนลงมากช่วงนี้ ก็คือก่อนอันนี้นาทานเป็นน้ำมันมะพร้าวแบบน้ำนะทานอยู่พักหนึ่งเลยทุกคนแล้วก็สาเหตุที่ทานนะก็เพราะว่าน้ำหนักลงสัดส่วนลงจริงแต่ว่าเป็นคนที่มีช่วงท้องตรงเนี้ยเนี่ยอันนี้คือลดลงมาแล้วนะเป็นคนที่มีท้องล่างเยอะเพราะว่าหนึ่งคือกินน้ำน้อยขับถ่ายแบบว่าขับถ่ายไม่ค่อยดีแล้วก็มันก็สะสมอยู่ตรงนี้แล้วก็เราเครียดด้วยใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็คือเราไปศึกษามาว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันทานแล้วดีมันช่วยเรื่องขับถ่ายเรื่องผิวพรรณนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอลองทานแบบน้ำอ่ะมันยากมากทุกคนคือมันผะอืดผะอมมาเวลาที่เราจะทานแล้วทีนี้นะก็เลยไปเจอตัวหนึ่งมาตัวเนี้ยมันมาในรูปแบบแคปซูลรูปแบบ softgel นะให้ดูนะคะนี่เลยเป็นตัวนี้เลยยี่ห้อยูริคือเห็นแล้วถูกใจมากเพราะว่ามันช่วยนาได้เยอะมากปกติเวลาที่นาทานแบบน้ำอ่ะนาก็ต้องทานแบบว่าอ่ะทานเป็นช้อนก็คือกินกลืนลงไปเลยหรือไม่ก็ต้องผสมกับกาแฟผสมกับนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่อันนี้มันง่ายเพราะว่าเราสามารถทานเข้าไปได้เลยไม่ต้องผสมกับอะไรแล้วก็ไม่คาวไม่เหม็นหืนนะคือกินง่ายเนี่ยกินแบบเนี้ย เนี่ยกินมาสักพักแล้วนะทุกคนคือหน้าท้องยุบลงจริงๆขับถ่ายดีแล้วก็ไม่ได้ช่วยแค่ช่วงท้องนะคือผิวพรรณดีมากตอนนี้ไปไหนมาไหนคือคนทักเยอะเลยว่าผิวใสผิวมาดูใสกว่าแต่ก่อนแล้วก็ดูมีน้ำมีนวล เห็นไหมชอบมากคือขับถ่ายเป็นปกติแล้วก็มันจะทำให้ผิวพรรณเราสดใสแล้วก็ตัวนี้เขาผสมคอลลาเจนด้วยไม่ใช่แค่น้ำมันมะพร้าวคือผสมคอลลาเจนด้วยคือคุ้มมากๆตัวนี้เนี่ยรับรองว่าทานต่อแน่นอน ใครที่กำลังตามหาน้ำมันมะพร้าวดีๆอยากลองนะคะนาแนะนำยี่ห้อนี้ทานง่ายเหมาะมากเหมาะจริงๆเหมาะกับคนขี้เกียจด้วยก็คือไม่ต้องออกกำลังกายสัดส่วนลดน้ำหนักลดแล้วก็ผิวใสด้วย เห็นไหมคือคุ้มอะกระปุกเดียวทานแค่วันละ3แคปซูลเองทุกคน คุณก็จะแบบเป็นอย่างนี้เลยนะฝากไว้ด้วยนะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวนาจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนะคะว่าตัวนี้นะคะมันดียังไงนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ